สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในคลิปนี้นะคะ กับ เพื่อนๆที่เกิดเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ เราจะ มาดูดวงเรื่องการเงินกันนะคะ ว่าคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ก็คือคนที่ เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ เรามาดูดวงเรื่องการเงินของปีนี้กันดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ดวงการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เก่งด้วยนะคะ โอกาสดีก็จะมีเข้ามานะคะ พ้นปัญหาฟื้นคืนได้นะคะ แล้วก็จะได้รับข่าวดีที่เราคอยนะคะ ผลลัพธ์เป็นไปตามสิ่งที่ คุณลงทุนนะคะ ลงแรงไปหรือการกระทำต่างๆ ที่คุณลงทุนลงแรงไป คุณก็จะได้กำไรเท่านั้นนะคะทำดีไม่ดีก็จะได้ตามนั้นเลยนะ ปัจจุบันนะคะจะทำให้เห็นผล ไวมาก และก็จะส่งผลต่ออนาคต ควรทำดีเข้าไว้นะคะในปีนี้นะคะ ดวงนี้นะคะเป็นดวงการเงินที่ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะ คุณจะมีความกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็แต่ควรต้องระวังเรื่องการลงทุนนิดนึงนะคะ เก็บเงินเป็นทรัพย์สินดีที่สุด เช่นทรัพย์สินที่ดินบ้านนะคะ จะเก็บได้อยู่นะคะ ดวงนี้มีโอกาสที่จะมีโชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ตามบุญที่คุณได้สร้างสะสมเอาไว้นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ